สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน แม่โอพามันย่างออกกำลังกายจ้า วันนี้มากับน้องมาลีนะคะ น้องมาลีเพิ่นเล่นอัน เขาฮ้องว่าหยังเนาะภาษาไทย <laughs> กับคุณพ่อนะคะ นี่จ้ะ แม่โอก็ย่างเหมือนเดิมแล้วค่ะ เดินเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแม่โอใส่เบิ้งถนนทั้งหน้านะคะ ที่นี่สิเป็นที่สำหรับออกกำลังกายแม่โอเคยมาถ่ายแล้วตอนที่น้องมาลีเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะ อันนี้เขาฮ้องว่าหยังแม่โอบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ
T'as mis tes deux fois, toi. Il est pas mis encore.
Allez, on recommence. Et là, top, c'est parti.
<laughs> พ่อกับลูกสนุกสนานค่ะ แม่โอก็เดินนะคะ ตัวนี้ก็เดินออกกำลังกายนะคะ <laughs> เอาเดินเร็วๆหน่อยเร็ว พู้นละจ้าพ่อกับลูกจ้า บอกให้แม่โอไปทางนี้ เพิ่นสิมาอีกทางหนึ่ง นัดเจอกันคนละครึ่งทางเนาะค่ะ นัดเจอกันคนละครึ่งทางว่าเพิ่นสิโผล่มาทางใด นั่นไง
Et remonte à droite.
อันนี้นะคะ หอยทากนี่ก็ยังเดินอยู่นะ ที่จะเป็นกำลังใจหอยทากนะจ๊ะ เอ้า อึบ อึบ จำบึด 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 <laughs> จำบึด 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 เขาเจ้ากันแนมเบิ่งแม่โอเฮ็ดหยังเนาะ นู่นน้องมาลีมาแล้วค่ะ
Viens, l'escargot.
พี่น้องจ๋า ต้นหมากหว้าจ้า ต้นหมากหว้ากำลังจะออกดอกค่ะ เห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้า นี่จ้ะ ต้นหมากหว้าบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ
Ah, c'est chérie.
เบิ่งพ่อกับลูก
Lâche les mains.
D'accord, je fais ça.
D'accord.
Premier qui y touche, il a perdu. Ok? 1, 2, 3.
<laughs>
Et ouais.
Non,
1.
non, non, je suis pas prête, c'est nous deux qui se fasse arriver. Aïe. Allez, go. Allez, le premier qui touche. Oui, bah <laughs> t'as pas le droit, t'es plus grand que moi. Allez, on refait tout le tour.
อันนี้ก็ต้นหมากหว้าอีกแล้วจ้า แถวนี้ต้นหมากหว้าหลายๆจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคำเป็นหมากเดี๋ยวสิพามาเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอาป๊าป๊า
Mets-toi dessus maintenant.
Allez.
Attends, je peux tester ta cabine. Ah, frère. Non, éloignez de ça, j'ai éclaboussé avec la... Regarde.
T'as des fous, toi.
Regarde. Oui, à cause de ta trottinette de malheur. Regarde.
C'est quoi, t'es tombée?
Non, la boue.
Allez, viens, viens.
Allez, on refait la course. C'est parti.
ไปไวก่อนแม่โอจ้าแม่โอย่างบ่ทันเขาเลยจ้า <laughs> บ่ทันสองพ่อลูกแล้วค่ะ พูด
Deux, pardon, pas d'élan.
Allez Mali.
Attends, je protège mes bras. Allez.
Papa chaud. โอ้ บ่เห็นสองพ่อลูกเลยจ้ะจักพากันไปไสแล้วจ้ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ <laughs> สองพ่อลูกหายนะคะ แม่โอไม่ทันนะคะแม่โอเดินนะคะ ไม่ทันสองพ่อลูกนะจ๊ะนอกจากไปไสแล้วสองพ่อลูกนั่นจ้ะ เดี๋ยวไปหาสองพ่อลูกก่อน จ้าคลิปนี้แม่โอขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยผุดละมาแล้วค่ะ นั่นจ้ะ คลิปนี้แม่โอก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊าย บายค่ะ
J'ai réussi à te rattraper.
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ